สวัสดีค่ะ พี่ปหนึ่งวันนี้จินตคณิต สามสูตรสาม เล่มสูตรคูณสีแดงนะคะ สีแดงหรือสีชมพูเข้มเราอยู่กันที่หน้า สามสิบสอง นะ เป็นการทบทวนแม่สูตรคูณแม่แปดและแม่เก้านะคะ ค่อนข้างยาก ให้หยิบสูตรคูณมาแล้วรีบ รีบดูสูตรคูณให้อย่างว่องไวเลยนะคะ ด้านบนจะเป็นภาพเด็กกำลังเล่นกระโดดเชือกกันอยู่นะคะใครทำงานเสร็จเรียบร้อยระบายสีให้สวยงามได้นะลูก มาดูทำไปพร้อมๆกันหนึ่งคอลัมน์เหมือนเดิมนะคะ ทบทวนไปพร้อมกันกับคุณครูนะ ข้อที่หนึ่ง แปด เจ็ด ห้าสิบหกนะคะ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก ห้าสิบสี่ เก้า สี่ สามสิบหก แปด สอง สิบหก เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด แปด หก สี่สิบแปด แปด หก อีก สี่สิบแปด เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นะคะ เบิ้ลมา ต่อไป แปด สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง นะคะ เก้า ห้า สี่สิบห้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด แปด สอง สิบหก นะคะ เลื่อนขึ้นมา ต่อไป แปด เจ็ด ห้าสิบหก เก้า สี่ สามสิบหก เก้า หนึ่ง เก้า แปด ห้า สี่สิบ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ง่ายเลย แปด หนึ่ง แปด รีบเขียนเลย แปด เก้า เจ็ดสิบสอง เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด นะคะ ค่อนข้างยากเลยสลับตัวเลขกันทุกข้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่เหลือต้องระมัดระวังนะคะ ลงมือทำอีกสองคอลัมน์นะ แล้วส่งมาให้คุณครูช่วยเช็คคำตอบให้นะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ